ว่ากูจะทำอะไรที่มันไม่คาดคิด
ผมก็จะทำอะไรที่มันไม่คาดคิด
ไอ้ควาย กูยิงตายเลย
เอาละครับคุณผู้ชมครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจครับวันนี้อยู่กับรายการ SkizTV รายการที่คนหน้าตาไม่ดีก็ดูได้นะครับโดยที่เราอยู่กับเกมที่ชื่อว่า J Jump Arena นะครับก็เป็นเกมแนวเอาไว้เล่นกับเพื่อนนะครับที่เราจะต้องทายใจเพื่อนนะครับว่าในอีก10วินาทีเนี่ยเพื่อนจะเลือกกระโดดไปทำอะไรนะครับก็จะมีกระโดดไปเก็บของนะครับเก็บของก็จะเอามาเพื่อยิงกันนะครับแล้วก็เป็นเกมแนวมินิเกมนะครับเล่นสนุกสนุกขำๆแบบเอาไว้คลายเครียดนะครับแล้วก็วันนี้ครับอยู่กับบูมเบเกตแล้วก็พีนะครับแล้วก็ผมเช่นเดิมนะครับหวังว่าคุณผู้ชมจะรับชมกันอย่างสนุกเช่นเคยนะครับไปเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับนะกติกาโหมดนี้ง่ายมากก็คือเราจะต้องโดดไปเรื่อยนะครับแล้วก็ทำให้ตัวเองห้ามตก
กูแม่งหน้าเหมือนกูอะไม่ต้องห่วง
<laughs> โอเคอย่างแรกนะเวลาคุมเมาส์นะทุกคนนะก็คือเราต้องใช้คลิกขวาโอเคไหมคลิกขวาค้างแล้วก็เราจะต้องเลือกทิศทางนะว่าเราจะโดดไปทางไหนเห็นไหม นะ
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วมันก็จะเริ่ม
<laughs> ใครไม่กระโดด
แล้ว ใครปรับ
ใครไม่
ใครปรับให้กระโดดสูงจังเลย
<laughs>
โก
อะไรอ่ะ
<laughs> ผมก็นึกว่าแรงนิดเดียวมีคนปรับแรงกระโดดด้วย
ฟังกูไอ้เหี้ย
คลิกขวาค้างเลย
มันคลิกขวาคลิกขวาคลิกขวา
กดคลิกขวาได้คลิก ขวาค้างเป็นเล็งได้เฮ้ยพี่พีแกกินไปหลายที่เลยดู
ไอ้เชี่ยมันสามารถกินที่ได้ด้วยเหรอทางนี้
ไปกินที่พี่พี
มันต่อยกันได้ไหม
ไม่ได้หมดนี้ไม่ได้
อ่ะ
ใครไปแล้ววะ
ผมกะจะไถที่คนอื่นนี่
เดี๋ยวกูกระบูมดิ
ใช่ ต้องโดดชนกันกลางอากาศแล้วจังหวะนี้
อย่างนี้ก็ไปทางนี้
ระวังไอ้บุมอ่านอนาคตนะ
แกไถมา
ไปแล้ว
มันไหลเลยไอ้เหี้ย
ของหรือมันมีให้อยู่แล้วอ๋อในของ
อันนี้ เราต้องโดดไปเก็บของ
เฮ้ยมีปืนคู่ใครจะเอาผมไม่เอาละกดเลขหนึ่งเลยเอาไม่ถึงปืนคู่โอ้เขาได้อาวุธแล้ว
เฮ้ยใครได้อ่ะ
มันหันหน้ายังไงอ่ะ
คลิกขวาไง
คลิกขวาคลิกขวาก็ได้เหมือนกันผมโดดหนี
Find the hole
ไม่รู้เขาโยนไปไหนผมไปแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยก็โดนตัวเอง
ผม
อ้าวมาโยนซื้อดีมา
อ้าวผมมีมอท่าอย่ากระโดดออกจากตรงนั้นนะ
Powder King คืออะไรอ่ะ
เอาเดอร์เค้กคือถังระเบิดพี่
ระวังให้ดี
พี่จะกระโดดมา
กูมา
เอาไอพี่มึง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่พีโดนถังระเบิดแน่มอท่ายิงไปตรงนั้นอ่ะ
ซวยละ ไอพี่มึงซวยละ
เอ้า
โอ้ เฮ้ยเอาจมน้ำตายด้วยเหรอ
อ้าวเหลือแค่ผมกับพี่บุม
โอ้โหแล้วของเบเกตแม่งอย่างเยอะ
เดี๋ยวผมเอาบาซูก้าดูที่ว่าเราได้บาซูก้ากระโดดลงน้ำอ้าวได้บาซูก้า
อ้าว
ไอเบเกตมีของใหญ่
พี่บุมอยากกระโดดหนีด้วยพี่
ก็อย่ากระโดดหนีแล้วกัน
<laughs> ได้เลย
<laughs>
ผมยิงไปหาพี่
เย็นเลย
เฮ้ยผมยิงวืด
กูว่านะต้องเพิ่มเวลาแบบเวลาตัดสินใจสักหน่อยนะ
ไม่ต้องเพิ่มมันที่แหละจัดใจดีโอดี
ได้พี่ ได้10 วิ
เฮ้ยเฮ้ยหลบเว้ย
ว้าย เฮ้ยอันนั้น cluster grenade อย่าหนีนะ
เฮ้ยมันท้าทาย
ตรงนี้แหละ
<laughs> วัดกันเลยเหรอ
<laughs> ตรงนี้แหละ
เอาเฮ้ยตามคนลงไประเบิดเอ้
อ้าวใครจะรอดใครจะตายว้าว
ยใจ
ตาหายไปเลยหายไปเลย
ตายหมดเลยอ่ะ
ใครชนะ
โอ้ยไปเก่งชนะได้ไงอ่ะ
ผมให้ผมชนะ
ไอ้แบบนี้ดี
ผมเลือดเยอะกว่าพี่แกไปเปลี่ยน เข้ากับเดือนนี้เลย
บูมมันต้องเล็ง RPG นั้นแน่ๆเลย
บาจูก้าอย่างนี้
บาจูก้า
พี่เล็งใครอ้าวเหมือนกันเลยความคิดอะ
เอ้ยบูมมันได้
กระโดดลงไปตายเลยบาซูก้าได้บาซูก้าแย่งบาซูก้าตายเลย
ไอ้เหี้ยระเบิดใส่กูด้วยผมต้องการอันนี้นะมันคืออะไรอะก้อนระเบิด2ลูกเหรอ
เฮ้ยพี่
เฮ้ย ใครปาเลยมาจ่อมข้างกู
โดนนั่นน่ะ
ไม่โดนไม่โดนลงน้ำ
อ๋อเชื่อด่าน้ำแล้วก็ยากอะไรอย่างงี้
โอ้ยเป็นชนวนเหรอ ไอ้วีไปเอาลูกซอง5 ดาว
<laughs>
เฮ้ยไม่ถึงไอ้เหี้ย
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ปาด
นี่มันจะทำไมนี่หว่า ขอหน่อยแล้วกันนะ
โอ้ย
<laughs> ไม่ต้องเอา
กูได้แล้วทีนี้ละมึง
เข้าแบบใกล้ๆนะพี่ไกลๆโคตรเบาอ่ะ
กูจะปาระเบิดใส่มึงพี่
แม่
อ้าวอย่างนี้ก็โดนเต็มๆดิพี่
อ้าวลงน้ำไปแล้ว
อ้าวลงไปแล้วระเบิด
ใช่เหรอ เอ้า
อ้าว
แล้วทำไมมา
อ๋อโดนระเบิด
แล้วระเบิดผม
โดนกู
ไปเกต
ใครยังไม่เลือก
ให้ทายว่ากูจะยิงหรือกูจะทำอะไร
กูจะปาระเบิดใส่มึงเนี่ยไอ้เหี้ย
เขาคว้างระเบิดสายฟ้าใส่กัน
เฮ้ย
ระเบิดมึงลงน้ำไปแล้วพี่
โค้งเลย
เอาไว้เกือบจม
มึงไม่รู้หรอกว่ากูจะไปไหนอ่ะหรือจะทำอะไร
มึงพูดเองนะไอ้หม่ำแต่กูรู้มึงจะทำอะไร
ให้กูให้ทายกูทำอะไร
มึงจะปาระเบิดใส่กู
ให้ทาย จะทำอะไร เฮ้
เอ้ย
ย
ก็ไอเด่นแหละพี่ดีลูกซองระยะเนี่ย
เอ้ ย เอ้ย
ต้องยัดแล้วพี่
มันต้องกระโดดแน่ๆเชื่อพี่
เฮ้ยมันปืนพี่อาจจะไวกว่าแล้ว
เดี๋ยวนะ มันมีท่าอะเต้าด้วยอะเต้
ไม่ปืนมึงไวกว่า
เออปืนอาจจะไวกว่าแล้ว
า
ไม่ถอยหน้าก็ถอยหลังอ่ะปีดัก
เจอกูเจอกูอะเต้า
กูจะอ่านอนาคต
เขาเลือกเตะเขาไวกว่า
เอ้ย
สวย
ไอ้เบเกต โอ้ย
อ้าวตายยัง
เย้ย
มึงต้องไม่คิดแน่ๆว่ากูจะทำอะไร
มึงจะทำอะไร
มึงคาดไม่ถึงอ่ะ
โดดลงน้ำเลย
มึงแบบอ๋อเลยอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยผมมีเครื่อง teleport ด้วยคืออะไร teleporter
เฮ้ยกู นี่กูซัดระเบิดนี่ไปเลยกูจะวางกับดักให้พวกมึงได้เดินยากๆ เอานี่ไปเลยอ่ะ
อะ
อ๋อมันวางอยู่กับที่แล้วมันกระโดด
ผมไปละ
ไปไหน
teleport ปิ๊บ
เฮ้ย
โอ้
<laughs> หายไป
หายตัว
ครึ่งเอวครึ่งเอว
<laughs> มึงทำไปทำเหี้ยเกดจะเอาอะไรอ่ะ
ใครยังไม่กด
กดแล้ว
action
อยู่นี่
มึงจะโลภไปไหนเนี่ย
เอ้ย ชะตากรรมเดียวกับกูเลย
เอาเราไปเกมมาดวลกัน
อ้าวเหลือแค่2คนเท่านั้น
มาเลย
ไอ้เจมส์ระวังเกมมีปืน
เฮ้ยจริงดิ
อย่าหนีนะพี่
นี่เดี๋ยวกระโดดลง
เอาจมน้ำแรงปืนมีแรงดีดด้วย
เจอระบบฟิสิกส์
ปืนมีแรงดีดด้วย
อะไรวะกูยังไม่ทันรู้เรื่องเลยกูชนะแล้ว โอ้มีไต่ต้นไม้ด้วยเหรอ เชี่ยละ
แม่งแล้วของอยู่ข้างบนหมดเลย
หอคอยคารินไอ้เหี้ยกูกระโดดสุดเลย
กูขอเอาไดนาไมต์นี่แล้วกันนะ
ผมโดดสุดแล้วเหมือนกันแต่ผมจะลงน้ำมันก็ลงน้ำอ่ะ
เอ้ย
อ้าวกระโดดลง
แย่ละ
ไอ้ยาพีมึง ไดนาไมต์ ลูกอม
สุดแรงเกินละ
รสช็อกโกแลต
อุ้ยจะไปได้ไหม
เอาไดนาไมต์กูไปแดกไอ้ใครโดนวะเนี่ย
โอ้เกือบถึง
ไม่โดนไม่โดน
เลือดออกขนาดนั้น
35 damage นั่นหมายความว่าอะไรกัน
เลือดออกขนาดนั้น
ก็ไม่โดน
คือด่านนี้มันยากมากเลยอะคือแบบของมันอยู่แต่บนต้นไม้แล้วมันกว่าจะโดดขึ้นได้นี่คือแบบ มันต้องใช้ความสามารถมากเลยคุณผู้ชม
ปึ๊บ พี่บุ้มไม่ถึง
โอ้โหเราต้องรออีก
เราจะต้องขึ้นแพลตฟอร์มก่อน
5 minutes later.
เดียวเอง
เฮ้ยกระโดดไปแยก double action ดีกว่า
คืออะไรวะ อ๋อไอ้ปืนลูกซองข้างบนเนี่ยนะ
โอ้เลยคุยลงไม่ได้แต่เอ้ย
พวกมึงไม่ต้องแย่งกันนั่นเดี๋ยวกูเอาเอง
อ้าวไปถึงไหมล่ะถึงก็มา
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ ปืนเนี่ยของกู
เราไฟเผาตัว
แล้วใครปาอะไรวะเนี่ย เฮ้ยระเบิด
โอ้ 60
โอ้
โอ้ย60เลยแรงงั้นอ่ะ
damage
โหอดเลย แล้วใครโดนเผาวะเนี่ย ไปเกตโดนเผา
เอาแช่เลย
เฮ้ยไฟไหม
แช่เล้ ย
เฮ้ยขอเหอะปืนนั่นน่ะ
เฮียโดนกู double action
เอออะไรวะ
ไม่ได้ละ
เจ็บ นี่ก็ไม่มีปืนเลยดิ
แม่งเลย กูทำอะไรที่มึงไม่คาดคิดดีกว่า
มึงจะทำอะไรให้กูไม่คาดคิดวะ ฮะ
ว่ากูจะทำอะไรที่มันไม่คาดคิด
ไอพี
ผมก็จะทำอะไรที่มันไม่คาดคิด
มึงก็จะทำ
ไอ้ควาย กูยิงตายเลยกูยิงหัวตายเลย
แม่งซ่อนปืนไม่บอกใครเลยนะ
โดน one action หนึ่ง
โอ้
โอ้
นี่ก็ยืนไหมอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวนะ เอาโดยดำไม้แล้วกันนะทุกคน
แม่ง เกมแม่งมัน
ไอเบเกตก็ไม่หยุดเลย
โอ้ยไฟ
เบเกตเขาดูนะพี่จะเอาไดนาไมต์อันนี้แล้วก็จัดการเบเกตด้วยระเบิดนะ
ยาว
กระโดดข้ามหัวไปเลย
Double action
เอากูก็โดน double action
มึงมีตั้งแต่ตอนไหน
โดน double action เหมือนกันเด้อ เห็นไหมอะไรจริงมึงก็เล็งกูดิ
อยู่ไกลเกินนะพี่ลงมาก่อน
ระเบิดสามลูกโอ้โหอาวุธมึงแม่งโคตรโหดแถวนั้น
เฮ้ย
เฮ้ยนิวเคลียร์มา
นิวเคลียร์มาว่ะโดดยานเกิน
ไอ้จริงก็ลงมาดิ
อ๋อนั่นไงมันลงมาแล้วมันลงมาแล้วทางซ้ายเห็นปะ
ในจริง พี่ก็มา
ไม่เห็นโดนเลยลงมาทำไม
มันบอกว่ามีโอกาส 30% ในการระเบิด
อ้าว
เฮ้ยมันมีโอกาส 30% ระเบิดนะ
เดี๋ยวดูพี่เดี๋ยวพี่จะว่าไปหานิวเคลียร์ เอาไม่ใช่ว้าวเปิด
<laughs>
ระเบิด
โอ้30%ติดเลยตีบวกติดเลย
30%แม่งระเบิดเลย แล้วใครชนะเนี่ย
ใครชนะ
มีผู้ชนะด้วยเหรอ
คนที่อยู่ไกลจากระเบิดชนะ
โอ้เบเกชนะ ด่านสะพานแม่งยากไปว่ะจริงๆนะ
เชิญ แต่สะพานของเยอะนะ
สะพานแม่ง RPG
มันของมันเยอะแต่มันต้องกระโดดขึ้นไปข้างบนไง
สะพานของมันชอบเยอะ
นี่เราเอาแบบด่านง่ายๆ simple simple ดูนะทุกคน
เอ้ยผมเจอลูกซองมหาปลัย
<laughs> ไอ้กูขออันนี้แล้วกันนะ ใครดีใครได้วะ
มีแต่ระเบิดอะตรงเนี้ย
ใครดีใครได้วะ
ไม่เอาพูดเล่นไม่เอา
ต้องหนีซะแล้ว
เฮ้ยแล้ว RPG สีแดงนั่นคืออะไรวะ
น่าสนใจอย่างเลย RPG สีแดง
นั่นคืออะไรอ่ะ
น่าสินะ
อ๋อมัน mortar มันคือ mortar
อมท่า
เฮ้ยมีคนวางถัง
โอ้
<laughs> บุม นี่มีของฝาก เอาไป เอาโหแล้วปลาเด้งลงน้ำ
ปลาทั้งทีปลาลงน้ำ
เรียกเลย mortar จะยิงตรงไหน
ปลายากโว้ย ชักกระสุน
บอกยิงตรงไหนยิงแล้ว
เล็ง เสร็จ โอ้ยหลบได้หรอ
เอาลงหัวเบเกตด้วยไอ้เหี้ย
อะไรลงวะ
อ้าว ลา
อ๋อหมอล่าโอ้โหแรงแรง กูให้เดานะไอพีมันต้องเล็งทำร้ายกูแน่ๆเลยถูกปะ
กูจะทำอะไรมึงได้กูไม่มีอาวุธสักอย่าง
ใช่เปล่า
แต่เราชี้ได้แล้ว
<laughs> ขนาดไม่มี
อ้าวไปบุมช่วยไปบุมช่วยผม
ปาระเบิดเลย
ระเบิด
วาร์ปมาดิกูจะตีให้
อ้าวมึงท้าอีกนะ
มึงเข้ามาดิ
เดี๋ยวกูไปทางนั้นน่ะ
หัว
<laughs> โห
เราใช้แข็งเลยแข็งเลย
ใครมันวางแข่งวะ
กูแข็งเลย
ไอ้เงี้ยกูขอเลยนะเน้นๆเลยนะบี
เอ้ยลูกซองกันไอ้เหี้ย
ไม่โดนหรอก
มึงดูความหล่อกูนะ เซฟประธานาธิบดีอ่ะ
<laughs>
ไม่ได้ save แล้วตาต่อไปเขาโดนแล้ว
และไอพีนี่เจอกูมุดลี
มึงนานนังอะแข็งอะ
เจอกูมุดลีแน่นอนอ่ะ
เตะน้ำแข็งแตกเลยอ้าว
หว หวเอ้า
กระจอกบูมเอาเลยบูมตีตูดมันบูม
มันทำไมมันเตะไม่โดนอ่ะ
ลงโทษมันเคี่ยนมัน
ไอ้เหี้ยนี่กูขาวอยู่คนเดียวเหรอ
ว้า
หัวสองทางเลย
เดี๋ยวกูสู้นะเว้ย โอ้
แม่งเอ้ย
มาดิ
เฮ้ยอาร์พีจี
ดับเบิล RPG
มันเตะได้เฉพาะทางที่มันหน้ามันหันไปด้วยนี่หว่า เฮ้ย
โอ้
อ้าว
โอ้ไปแก๊สกูแข็ง
เต็มตีนเลย
โอ
อ้าวช็อตเลย
้ ย
พี่
เฮ้ยอุ้ย
RPG สองอันนะพี่ด้านขวาพี่
ไอ้ตรงนั้นเป็นข้าวหลามเลยแหละข้าวหลาม
ได้เลยครับ
เอาเลยพี่
พี่เบเกต
เอาเลยพี่ RPG สองอัน
เฮ้ยกูไปถึงก่อน กูใกล้กว่าไอพีตรงมึงมันมีหินบล็อกอย่า
โอ้
เฮ้ย
โอ้
โอ
ระเบิด
้
ระเบิดตัวเอง เดียนออฟตัวฉันเอง กูวางไว้เองเลย กูวางไว้นี่กูวางไว้
เยอะ กูไปตรงนี้ละไอ้เหี้ยพีก็ยิงกูไม่โดนละ ไปเกตฝักรับกระสุนด้วย เฮ้ย
อ้าวอย่างนี้ก็โดน
พี่ยิงลงพื้นอย่างฮะ
ไม่เอาไม่เอา
ถ้ากูกดเตะลูก RPG มันจะเตะลูก RPG ได้ปะวะ
ลองดู
แต่ว่าหน้ากูไม่ได้หันไง
เนี่ย จัดไป
เดี๋ยวนะไอ้เบเกต
เอาเลยไปยิงไปที่มันมาเตะลูกอ่ะ
มันจะทำอะไรกูปะเนี่ย แม่
เลยหายไปเลย
เกตเซฟกู
ผม save ประธานาธิบดี เฮ้ยพี่พีปืน3กระบอก
เออมันมี RPG เหรอ
Triple action
มี triple action อยู่งั้นเลยพี่
อีแป๊บพี่ โอ้โหแล้วกูจะไปเอาตรงนั้นไอ้ชื่อระเบิดไอ้เหี้ยหมูไม่เต็มเลย
ระเบิด
ไอ้กูอะ
ถ้าพี่โดดข้ามได้พี่ก็ได้ triple เลย
กูคนจริงคนจริง
กูอะ เอานี่ไป เฮ้ยมันได้
นี
โอ้
ว่ะ
่
ยได้ว่ะ
ว่าได้ว่ะ
แต่ว่าระเบิดกู
ไปสุดแรงไปหาเขาเลยพี่
ว้าว
เอือไปซัด
เฮ้ยไม่โดน
แม่งเอ้ย
แต่ว่า
สุดแรงไปหาเขาเลย
จะยิงกูมันยากนะพี่รู้ปะ
ไม่ถ้าจะอยู่ระยะไกลก็ตาย
มันยาก
แต่ถ้าจูบปากกันก็อีกเรื่องนะเจมส์
ไอ้นี่ไงเนี่ยตายแล้วพี่ไม่รอด
มันยิงเร็วด้วยว่ะไอ้เหี้ย
แต่ปืนมันยิงเร็ว
แต่ระหว่างที่ มึงควักปืนเนี่ยกูจะทำให้มึงแข็งเว้ย
ปุ้ง
เล็งหัวเขาพี่
ปุ้ง
มาดูกันใครจะไวกว่ากัน
แข็งเลย
ดีเอ้ยเก่งเลย
แม่งเอ้ยกูแตกเลย
แม่งเก๊กอย่างเท่เซฟลูกเลย
ยืนแอค
ของกูก็หานะตอนมึงหูหวอแล้วกูรู้ตอนยิงหัว
เออช็อตนั้นแม่งฮาจริง กูจะทำอะไรให้มึงคาดไม่ถึงโอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะเล่นเกมนี้ครับคุณผู้ชมก็สามารถไปโหลดเล่นกันได้นะฟรีใน Steam นะครับเพียงแต่ว่าคนที่เป็น host ต้องเสียตังค์นั่นเองนะครับก็เป็นเกมเล่นขำๆได้สักชั่วโมงหนึ่ง2ชั่วโมงอะไรอย่างนี้นะครับก็สำหรับวันนี้ครับหวังว่าคุณผู้ชมจะรับชมกันอย่างสนุกสนานเช่นเคยนะครับส่วนใครที่กดไลค์คลิปนี้นะครับขอให้ร่ำให้ขอให้รวยนะครับขอให้ถูกหวยเลยเป็นไงนะครับก็สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกดไลค์ขอให้ถูกหวยนะครับบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้านะครับ